สวัสดีครับ วันนี้พามาดู พามาดูมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ว่ามันจะ สวยแค่ไหน เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของไต้หวัน คันใหญ่มาก แบตเตอรี่เจ็ดก้อน เจ็ดสิบสองโวลต์ สามสิบสองแอมป์ มอเตอร์ ฮับมอเตอร์ มอเตอร์ สามพัน วัตต์ ที่จริงมันมี เป็นที่พักเท้าด้วย แต่ว่ากฎหมายไม่อนุญาตให้สอนให้ให้ สอนท้ายได้ ก็เลยต้องถอดออกไว้ก่อน <coughs> ใช้มาหนึ่งเดือนพอดีครับ ได้เกือบร้อยกิโลครับ ขี่มาทำงานไปกลับ ไปกลับประมาณวันละแปดแปดกิโลเมตร ป้ายบอกว่าเป็นรถไฟฟ้า คือไม่ต้องมีใบขับขี่ก็ได้ แต่ แต่ถ้าความเร็วเกินก็ต้องต้องไปเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายปกติเหมือนจักรยานจากเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ยึดเบรกหลัง ยึดเบรกหน้าด้วย แรงจริงๆ ใช้มาหนึ่งเดือนแล้วครับแรงจริงๆ ดูไฟ กุญแจมีรีโมทด้วยครับสตาร์ทด้วยรีโมทก็ได้ กันขโมย เสียงดังมากเลย ดูสตาร์ทสตาร์ทด้วยรีโมท เอาเสียง หน้าจอก็จะประมาณนี้ แต่เขา ไอ้มิเตอร์ เข็มไมล์นะไม่ขึ้นวิ่งแต่วิ่งในเร็วมาก เข็มไมล์ขึ้นแค่สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนความเร็วปรับความเร็ว แต่หนึ่งครั้งก็เปลี่ยนหนึ่งครั้งครับ มีสามระดับตรงนี้แต่ระดับที่สี่คือตรงนี้คือเร็วมาก เร็วมากก็จะกินแบตเตอรี่เพิ่ม หนึ่ง สอง สาม ไฟเลี้ยว อย่างนี้แหละครับ ใหม่ๆก็ แบตเตอรี่ก็ทนมากเลยใช้อาทิตย์หนึ่ง ชาร์จทีหนึ่ง ขับวันละแปดกิโลเมตร ดูระบบไฟหน้า ไฟหน้าแค่นี้แหละ ธรรมดา อันนี้คือเปิดไฟ เปิดไฟส่องสว่าง ส่องสว่างก็มีสูงต่ำนี่แหละ อืม โอเคครับประมาณนี้ก่อนครับเข้างานก่อนครับวันนี้ทำโอเหมือนกัน เราสตาร์ทด้วย เราสตาร์ทด้วย รีโมทเมื่อกี้อันนี้ไม่มีผล เราต้องปลดล็อกด้วยรีโมท อืม อืมเอาออกได้ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
Alright, alright, alright.